ปล่อยน้ำสระเป่าลมจนเซียนสวนหินไม่เละแล้วค่ะช่วงแรกๆที่ลองปล่อยน้ำแบบนี้คือสวนหินเละหมดค่ะ กวางก็กลับบ้านต่างจังหวัดไปหลายวันนะคะ ก็ปล่อยนอกบ้านไว้แบบนี้เลย คือสภาพแบบเละมาก คือกลับมาบ้านอีกทีสระน้ำสีเหลืองคือน้ำหายไปหมดแล้วอะพอไม่ได้เก็บพ็อปเข้าบ้านก็อย่างที่เห็นค่ะล่มล้มกระจกล้มดีนะที่ไม่แตกอะกวางก็รีบกลับบ้านไปหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ได้เคลียร์พ็อปอะไรนอกบ้านเลย ช่วงที่กวางไม่อยู่บ้านก็น่าจะโดนทั้งลมทั้งฝนค่ะ แต่ก็ไม่มีพ็อปอะไรเสียหายเยอะนะคะ แล้วก็มาจัดการพ็อปนอกบ้านกันจ้าอ่ะอันนี้คืองงมากกลับมาบ้านทีสระน้ำบ่อนี้คือหายไปหมดเลย คือลมมันน่าจะออกไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยทำให้ฟีบแล้วก็น้ำทะลักได้ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่กวางปูหญ้าเทียมรองไว้ค่ะ กวางก็เอาสระเป่าลมทิ้งไว้นอกบ้าน 4-5 วันเลยค่ะ ก็ทั้งโดนแดดโดนฝนนะ เทคนิคในการปล่อยน้ำเร็วๆนี้ก็ได้จากคนใน TikTok เลยค่ะ ก็คือการปล่อยลมออกนะคะ น้ำจากสระนี้ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ ก็เลยไม่ได้ทะลักอะไรนะคะ ระหว่างปล่อยน้ำไปก็จะทำความสะอาดไปนะคะ เพราะว่าพื้นมันจะค่อนข้างลื่นนิดนึงค่ะสระบ่อนี้เวลาเล่นคือนั่งสบายมาก คือมันนุ่มมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าอยากเล่นน้ำนอกบ้านอีกเมื่อไหร่ก็จะเอาสระน้องแตงโมนี้มาเล่นนะคะ เพราะว่ามันน่ารัก คือตอนแรกนึกว่าสระแตงโมกลมนี้จะไม่รอดซะแล้ว คือคิดว่าน้องมันปวกเปียกมากเลย แต่ก็คือทนอยู่นะทุกคน ก็คือไม่มีฟีบลมออกใดๆทั้งสิ้นค่ะ เวลาปล่อยน้ำกวางก็จะปล่อยแบบนี้นะคะ คือลมมันออกแบบช้ามากเพราะว่ามันเป็นรูอันเล็กนะคะ ก็ถือว่า work ใช้ต่อได้ยาวๆเลยค่ะ และที่เสียดายที่สุดก็คือเสื่อนะคะ คือเสื่อมันเปื่อยทุกคนด้วยความที่กวางตากแดดตากฝนอะไรไว้ก็คือมันเปื่อยหมดเลยนะ และนี่ก็เป็นสภาพสวนหินหลังจากที่เอาน้ำออกหมดแล้วนะคะสวนหินบ้านกวางก็ 3 ปีกว่าแล้วค่ะ กวางก็ถือว่ายังชอบอยู่นะ ยังไงก็ขอไปเคลียร์สระน้ำเป่าลมที่บ้านก่อนนะ เยอะเหลือเกิน